เรื่องราวของข้อมูลการลงทุนทุกวันจันทร์กับคุณมงคลพ่วงเภตรานั่นเองนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ บริษัทหลักทรัพย์ดาโอนะฮะว่ามีมุมมองแบบไหนอย่างไรในช่วงต้นสัปดาห์ตรงนี้กันนะคะนักลงทุนค่ะ ตลาดหุ้นไทยในตอนนี้เองก็ ยังอยู่ต่ำกว่าระดับ 1,200 นะฮะก็ ต้องติดตามกันดูไปนะว่าเดือนนี้สิ้นเดือนจะเป็นเช่นไรนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเลยนะคะกับพี่อุ๊ดคุณมงคลค่ะสวัสดีค่ะพี่อุ๊ดค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่ม่อนแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะต้นสัปดาห์ตรงนี้ตลาดยืนรออะไรกันหรือเปล่าคะ
ยากนะที่ผมมาวันจันทร์แล้วหุ้นจะขึ้น
<laughs> ค่ะ
มีแต่ตกมากตกน้อยเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรกับวันไม่รู้ตลาดหุ้นมีปัญหาอะไรกับวันจันทร์นะครับ
ค่ะ
ลบมานี่ลบตลอดเลยครับวันนี้ดีหน่อยฮะลบแค่ประมาณขู่มาขู่ผมหรือขู่นักลงทุนก็ไม่รู้นะ
ขู่ ไหม
คือทุกสังเกตดีๆไหมครับว่าทุกๆวันจันทร์เนี่ย
ค่ะ
หุ้นมักจะตก ก็ค่อนข้างจะน่าจะแปลกอยู่เหมือนกันเพราะว่า ทำไมต้องมาตกวันจันทร์ มันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเสาร์อาทิตย์มันแปลกนะพี่มันแปลก
เขาไล่รายย่อยอะย่อยไทยไม่ต้องมาทำมาหากินกับตลาดหุ้นไทยแล้วไปทำมาหากินตลาดหุ้นอื่นไป
ใช่ฮะเมื่อกี้เห็นมันพี่ม่อนถาม
หุ้นไทยไม่ต้องใช้บริการละใช้บริการหุ้นที่อื่นกันนะ
ก็ ใช่ครับก็
ไป
เรียกว่ายังพอไหวนะแต่มันก็ยังมีตัวให้เล่นอยู่แต่มันก็เหลือน้อยอ่ะ แล้วก็เล่นด้วย ต้องใช้แบบ ต้องใช้ความเข้าใจอะไรที่เยอะกว่าเมื่อก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์หน้าจอนิดนึง นะครับ
ค่ะ
คำถามคือ ผมมองทรง
ได้เสียงพี่อุ๊ดได้ยินไหมพี่อุ๊ดเสียงพี่อุ๊ดจะค่อยมีได้ยินไหมคะนักทุนบอกไม่ได้ยินเสียงพี่อุ๊ดค่ะ
โอเคครับ คราวนี้เนี่ยทรง แล้วน่าจะได้ยินแล้วนะคราวนี้ถามว่าผมมองทรงตลาดยังไง นะครับทรงตลาดเองเนี่ย ยังไงก็มันก็เป็นขาลงนะฮะทุกคนพูดก็คงไม่มีใครพูดว่านี่คือขาขึ้นทุกคนพูดว่าขาลงแล้วตอนนี้การ จะกลับขึ้นมาเนี่ย แล้วแต่มุมมองแต่ละท่านแหละแต่ละท่านบางท่านก็บอกว่า อาจจะมีมุมมองว่าลงไปมากกว่านี้ลงได้อีก บางคนก็จะบอกว่าอ่ะมันใกล้จะปรับตัวสูงขึ้นแล้วมันลงมาลึกนะครับมองในเรื่องของกำไรตลาดหุ้นเนี่ยวันนี้เราเทรด PE ที่ต่ำที่สุดในรอบ 12-13 ปี นะครับแล้วก็สถานการณ์ที่เป็นอยู่มันแย่ที่สุดแล้ว มันจากนี้มันมีแต่ควรจะดีขึ้นไม่น่าจะแย่ไปกว่านี้ ก็ในมุมของผมก็จะมองว่ามันเป็นลักษณะนั้นนะมันก็มีโอกาสที่จะขึ้นแต่การขึ้นตรงนี้ มันยังมีความไม่แน่นอน อยู่บ้างเพราะว่าสถานการณ์ในตลาดเนี่ยมันกลายเป็นตัวแปรทุกตัวมันกลายเป็นตัวแปรระยะสั้นหมด มันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เวลามันขึ้นก็ขึ้นจริงเวลาลงมันก็ลงจริงแต่วันเนี้ยเวลามันขึ้นเนี่ยมันขึ้นไม่จริงเพราะว่าเดี๋ยวเปลี่ยนอย่างเช่นคุณทรัมป์นี่ก็เปลี่ยนได้ รัฐบาลของเราเองก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ หรือแม้กระทั่งสถานการณ์อื่นๆใดๆอื่นใดเนี่ยก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดมันเลยใช้คำว่าไม่เสถียร ลงมาลึกจริงมีโอกาสขึ้นแต่ไม่เสถียร นี่คือสิ่งที่นี่นิยามของตลาดตอนนี้ สิ่งที่ผมมองคือ จังหวะการขึ้นรอบนี้เนี่ยที่ตวัดกลับขึ้นมานัก 5-6 วันที่ผ่านมาเนี่ยผมบอกว่าถ้าตวัดขึ้นมาได้เนี่ยคุณต้องยืนอยู่เหนือ 1190 ก่อน ให้ได้ ถ้ายืนได้เนี่ย ก็ถือว่า มีเปอร์เซ็นต์ลุ้นเฉยๆว่ามันจะเบรกหรือมันจะเป็นการวกตัวกลับ 1190 เสร็จปุ๊บเราต้องไปวัด 1,200 ต้องกลับให้ได้ก่อน แต่ปรากฏว่ารอบนี้ยังไม่กลับเลยแล้วแถม pattern มันโชว์ประเภทโชว์กลับทางด้วย นะครับแล้วก็อย่างเงี้ย ผมมอง pattern เป็นยังไงที่ผมมองตอนนี้นะ pattern ตลาดหุ้นเนี่ยที่ผมมองอยู่นะครับ ผมมองแบบนี้ครับที่เราลงมาแบบนี้ใช่ไหมแล้วเรากลับขึ้นมาเนี่ย ผมคิดว่ามันกำลังจะกลับปรับฐานอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่มันจะตวัดตัวกลับขึ้นไปแบบนี้ ตอนนี้ pattern ตลาดผมมองแบบนี้อยู่ไม่ได้มองแบบนี้นะผมไม่ได้มองแบบนี้นะ ผมไม่ได้มองว่า เราอยู่แบบนี้แล้วเราอยู่แบบนี้ใช่ไหมวันนี้เราอยู่แถวๆนี้ เราจะ หลุดประเภท111อะไร1154อะไรไงไม่รู้ไปเลย ผมไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้นะผมคิดว่ามันลงแบบนี้แล้วก็ แบบนี้มากกว่า เอาเป็นว่า เดี๋ยวต้องตามดูแต่ละวันฮะตัวแปรของผมเองที่ผมมองเนี่ย เหตุผลหนึ่งที่ทำไมผมมองว่า ตลาดตอนนี้มันอาจจะไม่ทำนิวโลแล้ว นะครับเพราะว่า ตัวดูจากเรื่องของ ต่างประเทศเนี่ย จีนเริ่มดีขึ้นแล้วตอนนี้สถานการณ์จีนเริ่มดีขึ้นอเมริกาเองเริ่มจัดการกับปัญหาเรื่องสงครามการค้าได้ระดับหนึ่งแล้วจริงอยู่ทุกคนจะต้องรอ reciprocal tariff ในสัปดาห์หน้า แต่ว่าดูเหมือนจีนเองก็ไม่ได้อยากจะอะไรกับสหรัฐมากนะครับเท่าที่ผมดูนะ แล้วก็ สงครามอาจจะมีกวนๆอยู่บ้างอิสราเอล ฮามาสอาจจะมีอยู่บ้างกลับมาตีกันอีกรอบหนึ่ง ส่วนในตัวของไทยเองเนี่ย วันนี้หลายคนก็คง ผมว่าคงหันไปฟังอภิปรายหมด นะครับก็มาตรการเริ่มมีรัฐบาลเริ่มดันมาตรการ เศรษฐกิจกลับเข้ามา ช่วยได้บ้างไม่ได้บ้างแต่มันเหมือนกับเป็นการมัดรวมมาตรการเศรษฐกิจซึ่งตรงนี้ต้องรออีกสักระยะหนึ่งถึงจะรู้ได้ว่า มัดรวมแบบนี้แล้วเนี่ยคนโอเคหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมาไม่โอเคแต่ก็เริ่มดูดีขึ้น เริ่มมี เริ่มมีสัญญาณการออกที่หลายๆคนอาจจะไปนั่งฟังบอกเป็น Treasury Stock คือซื้อหุ้นคืน อย่างกรณีของปตท.เข้ามา เดี๋ยวมีตัวอื่นขึ้นมา อันนี้ก็เป็นตัวช่วยชะลอการขาย อีกอันหนึ่งก็จะเป็นการ LTF แปลงสภาพเป็น LTF ที่เป็น ESGX ตรงนั้นก็หลังๆมาจะเห็นว่า volume การขาย LTF หยุดลงแล้วเพราะว่าคนเองก็เตรียมแปลงสภาพไปเป็น TSGX กันแล้ว แรงขายก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นตอนนี้ในฝั่งแรงขายก็เริ่มน้อยลงหุ้นปิโตรเคมีเริ่มขยับตัวขึ้นมาเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าตลาดตอนนี้เนี่ยเราเริ่มจะเห็นมีความพยายามในการแรงต้าน ในฝั่งขายเข้ามาบ้างแล้ว แต่ใช้คำว่าไม่เสถียรแล้วกันมีแรงต้านบ้างเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยมองว่าตลาดจากนี้ไปเนี่ยน่าผมคิดว่า พอจะมี ลุ้นในทางบวกอยู่บ้าง แล้วก็มีโอกาสลุ้นเนี่ยได้มากกว่าทุกๆครั้งด้วย ใช้คำว่าลุ้นนะครับยังไงก็ตาม เราเทรดในขาลงเนี่ย ผมไม่ฟันธงแน่ๆว่า มันจะขึ้นแต่ผมบอกว่ามีโอกาสลุ้นที่ตลาดจะมีการกลับตัวเนี่ย ได้มากกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมาเพราะด้วยปัจจัยหลายๆอันที่ผมบอกไปเนี่ยมันเริ่มอยู่ในจุดที่เรียกว่า มันเตรียมจะวกตัวกลับจากลบเป็นบวก นะครับวันนี้เราเจอสถานการณ์ที่หนักที่สุดในรอบ40ปีของเรามาแล้วนะ ก็คือเรากำลัง จะลงไปอีกหรือเปล่าหรือจะอะไรเนี่ยอันนี้เป็นจุดที่เรียกว่าวัดใจกันทีเดียวในมุมกลยุทธ์ครับคือผมเองถามว่าเราทำยังไงส่วนใหญ่เราจะพยายามจะจัดหุ้น เราพยายามที่จะจัดหุ้นเป็นชุดๆนะครับจัดหุ้นเป็นชุดๆว่าเราเลือกชุดที่แข็งแรงเนี่ยเอาไว้ก่อนเอาไว้มองไว้ก่อนแล้วก็เรา แนะนำให้ทยอยเข้าซื้อในหุ้นเหล่านั้นส่วนตัวที่ประเภทไม่ ส่วนตัวที่ไม่ค่อยชัดเจนนะ ส่วนตัวที่ไม่ค่อยชัดเจนคือตัวที่ ก้ำกึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมก็ จะให้รอดูไปก่อนอย่างเช่น ตัวบางตัวเนี่ยช่วงนี้มันจะมีตัวบางตัวที่ไม่ค่อยชัดเจนเนี่ยอยู่ประมาณ 2-3 ตัว ผมให้ดูนะครับนิดนึง ผมใช้คำว่าชัดเจนนะไม่ชัดเจนนะคือ ตัวเขาเองเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยมันจะลงต่อแล้วมันจะขึ้นกันแน่คือ CRC สังเกตไหมว่าหุ้นในกลุ่ม เซ็นทรัลเนี่ย หลายตัวเนี่ยก็ราคาก็ถือว่าดีอย่างเซ็นเทลเนี่ยถือว่าดีนะครับแต่ว่า CRC เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แรงขายเนี่ยมาอย่างแบบต่อเนื่องอีกตัวหนึ่งคือ BDMS ความกังวลในเรื่องของ ธุรกิจโรงพยาบาลเนี่ยผมว่าอาจจะมองในมุมของ ตัวประกันนะครับที่ co-payment เนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะมีผลกระทบต่อ หุ้นกลุ่มเนี่ยมันเลยมีความไม่ชัดเจน แม้ว่าราคาลงมาลึกก็ไม่ชัดเจนนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ KCE ครับ KCE เนี่ย มันมีความท้าทายหลายเรื่องทั้งเรื่อง จีนที่เป็น PCB Factory เนี่ยย้ายมาอยู่เมืองไทย นะครับมาตั้งฐานในเมืองไทยด้วยแล้วก็ประเด็นของราคาทองแดงปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาแตะ 10,000 เหรียญอันนี้เป็น cost ในเรื่องของ ในตัวต้นทุนของ KCE เหมือนกัน แล้วอุตสาหกรรมของอิเล็กทรอนิกส์ไทยเนี่ยมันถูกท้าทายด้วยความเสี่ยงความเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยมันก็มีความไม่ชัดเจนนั้น เราต้องระวัง3ตัวนี้ส่วนกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย คือกลุ่มธนาคาร ธุรกิจเขาอะเคลียร์แต่ความไม่ชัดเจน มันอาจจะถูกพูดถึงได้ในกรณีที่ว่านโยบายรัฐบาลเองเนี่ย วันนี้ถ้าเรามองในมุมของคุณทักษิณเองซื้อหนี้คืนหรือมองในมุมของรัฐบาลอยากให้ลดดอกเบี้ยหรือให้ทำอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นนโยบายที่พยายามจะไปกินกำไรของแบงก์เพราะว่ากำไรแบงก์เนี่ยต้องยอมรับว่ามันเติบโตดีกว่ากลุ่มอื่นๆที่มีอยู่ในตลาดมันเนี่ยกลุ่มธนาคารเองเนี่ยต้องผมไม่ได้เรียกว่าความไม่ชัดเจนนะครับผมใช้คำว่ามันกำลังถูกท้าทายกับเรื่องของนโยบายภาครัฐที่อาจจะทำให้กำไรของธนาคารนั้นเนี่ย ด้อยลงไปหรือเปล่าในระยะสั้นๆนะครับไม่ได้เยอะนะครับด้อยลงไปเล็กน้อยหรือเปล่ามันกลุ่มนี้ก็ต้องเป็นกลุ่มที่เรียกว่าใครจะลงทุนเนี่ยก็ควรจะพิจารณาดีๆในตอนนี้ธนาคารเนี่ยไม่ประเด็นของเขาว่ามันของดีอยู่แล้วล่ะ dividend yield สูงแต่มันแค่ถูกรบกวนด้วยเรื่องตรงนี้มันใครจะลงทุนหุ้น ธนาคาร KCE BDMS CRC ในเวลานี้เนี่ยก็คงต้องพิจารณาดูกันนิดนึงครับว่า มัน จังหวะนี้เอาดีไหมนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของทั้ง4 3ตัวแล้วก็1กลุ่มเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตยังมีความเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์ที่เป็นอยู่ นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ในตัวของหุ้นตอนนี้เรา แทบจะทำเราจะไม่ค่อยทำอะไรมากนะครับเราก็ หุ้นเนี่ยตอนนี้เรามีหุ้นในพอร์ตอยู่3ตัว WHA SCB TTB ก็เราติดเรามีอยู่เดิมแล้วฮะตัว WHA ธนาคารทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวเนี่ยเราซื้อมาตั้งระยะหนึ่งแล้วก็เรารอดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงฮะก็อย่างที่บอกฮะตอนนี้นโยบายเพิ่งเข้ามาเนี่ยผมก็นั่งเฝ้าดูอยู่ว่าสุดท้ายมันจะทำให้แบงก์เนี่ย ราคามันตกไปไหม X ก็ยังไม่ X กันมันจะเป็นยังไงต่อนั้นวันนี้เราเดี๋ยวถือไว้นิดนึงฮะเดี๋ยวจะว่ากันส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราเอามาเทรดพวกสั้นๆเนี่ยพวกปตท.นะครับเนี่ยปตท.หลังจากซื้อหุ้นคืนนะแต่ราคาหุ้นเนี่ยมันเนี่ยเมื่อวันศุกร์เนี่ยมันเป็นโดจิเสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับก็ลงมาซื้อลงมาก็เล่นได้ฮะลงมาแถวๆ31 บาทเนี่ย00เนี่ย31ถ้วนๆเนี่ยผมว่าน่าเก็บ นะครับตัว KTB มันนะอันนี้ก็ trading ราคาหุ้นทรง ATB เนี่ยค่อนข้างสวยนะครับตอนนี้แล้วก็อีกตัวนึงคือ True ครับ
อืม
ก็ประมาณนี้ก็ True 3 2ตัวนี้เอาไว้หาจังหวะในการ trading ได้นะครับประมาณนี้ครับ
ค่ะได้ครับพี่อุ๊ดไม่พูด KBank เลยเหรอฮะ กระแสเขามาแรงนะ
แต่เรื่องอะไรพี่เดี๋ยวกัน
ก็ทางด้านกราฟไปถือหุ้นอันดับที่5
เดี๋ยวเผื่อผิด อ๋อ โอเคครับกราฟถือเนี่ยกราฟเขา ผมชอบใช้คำว่าจริงๆเราเคยคุยกันบ่อยๆว่า Gulf Energy มันเขาเป็นคนรวย เขาเป็นคนรวยจริงๆปัญหาของ Gulf Energy เนี่ยคือปัญหาของคนรวยครับ ปัญหาของคนรวยผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะปัญหาคนรวยมันคืออะไรเดี๋ยวก่อน ผมขออนุญาตนะเดี๋ยวนิดนึงนะ โอเคครับ อันนี้มันไม่ชัดนะเอางี้ โอเค อ่ะอันนี้ตัวเลขนี้นะตัวบรรทัดนี้นะจริงๆอันนี้บรรทัดนี้มันคือเงินสด ครับมีเงินอยู่ในมือเนี่ยอยู่เยอะพอควร เขามีเป็นปัญหาของคนรวยคืออะไรครับ เขาเป็นธุรกิจสัมปทานโรงไฟฟ้าใช่ไหมฮะแล้วก็เมื่อประมาณ น่าจะปีกว่าๆหรือ2 ปีที่แล้วเนี่ย เริ่มมีรายได้บวกเข้ามาจากเรื่องของ การที่เขา ไปโรงไฟฟ้า IPP ที่เป็นโปรเจกต์ที่ประมูลมาตั้งนานแล้วล่ะแล้วเริ่มทำรายได้ ปัญหาเขาเริ่มตรงที่มันจะมีเงินสดเนี่ยเข้ามาในบริษัทเขาว่าเยอะ เยอะเพราะว่าเขาเองพยายามจะไปลงทุนแล้วซื้ออินทัชซื้อ ทำนู่นทำนี่สัมปทาน ท่าเรือสัมปทานทำนู่นทำนี่แหละแต่มันก็ยังเหลืออยู่ดีเพราะว่ากระแสเงินสดเนี่ยมันเข้าทุกๆเดือนเข้าทุกๆวัน การที่เข้าไปซื้อ KBank แล้วกลายเป็นเปอร์เซ็นต์ใหญ่ๆอะไรอย่าง77 ล้านหุ้นตรงนั้นนะ มันไม่ใช่เป็นการเข้าไปซื้อเพื่อจะ take over หรอกครับ มันไม่ได้เป็นมุมอย่างนั้นของเขาหรอกในเวลานี้นะไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกนะครับก็เป็นการซื้อเพราะว่าบริหารเงินนะเพราะว่าตัวปันผลของตัว KBank เองเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ KBank เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ มีอัตราการจ่ายเงินปันผลที่ดีตัวหนึ่งครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมมองว่าการที่ตัว Gulf Energy เข้าไปถือ KBank เนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นที่เขาจะไป take over เลยหรอก เข้าไปถือเพราะว่า dividend yield มันสูงบริหารเงินนะก็ดีกว่าเอาไปฝากธนาคารไว้นะครับมองแค่นั้นครับมองแค่นั้น นะครับไม่ได้มีประเด็นอะไรมาก
ค่ะ อ๋อ ก็เหมือนกับที่เขาไปลงทุนอินทัช เพื่อลงทุนกินเงินปันผลด้วยหรือเปล่า
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน คือสังเกตได้เลยครับการลงทุนใน
เออ
InTouch เนี่ย มัน เขาลงทุนเสร็จปุ๊บเขาส่งคนเขาไปวางเลย เขาไปนั่งประชุมผมตอนนั้นตอนที่ผมคลุกคลีอยู่ในวงในพวกเนี้ย เขาใกล้ชิดมากนะครับ คุณสารัตน์เลยคือผมใช้คำว่าลงไปดูจริงจัง ลงไปดูจริงจังเลยเพราะว่ามันต้องไปรีดมาจาก รีดธุรกิจเนี่ย มาจากตัว Advance InTouch แล้วก็ไทยคมเนี่ยออกมาให้ได้ นะครับจะแตกต่างกันมากครับอันนั้นเขาทำจริงเลยทำจริงมันเป็นเรื่องของการเข้าไปลงทุนแล้วก็ผมว่ามันคือส่วนหนึ่งของการ สยายปีกของเขาเองไปในธุรกิจอื่นที่ไม่ใช่โรงไฟฟ้าเพราะผมเคยเรียนแล้วไงเมื่อกี้ที่ผมบอกอ่ะ เขาอ่ะ มีกระแสเงินสดจากโรงไฟฟ้าเข้ามาเขาต้องทำอะไรบางอย่างแล้วการเข้าไปถืออินทัชเนี่ยเป็นการปูทางเพื่อที่จะ มาถึงวันนี้แหละครับ เขาเห็นไหมครับว่า Gulf เองใช้ อินทัชหรือ Advance ทำ Data Center หรือก็แล้วจะมีอีกหลายอย่างที่เขาจะทำตรงนี้อีกไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันจะไม่เหมือน
แล้วไอ้ตัว Virtual Bank อะฮะที่ Advance เขาจะทำนะฮะเดี๋ยวนี้น่าจะมีแบงค์
ครับ
backup หรือเปล่าหรือก็ทำได้เลย
คือ Virtual Bank เนี่ยมันจะมีปาร์ตี้คนที่ทำ Virtual Bank ได้จะต้องมีคุณสมบัติคุณลักษณะสองแบบ คือมันจะต้องเป็นปาร์ตี้ของคนสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันก็คือหนึ่ง สถาบันการเงิน สองคนที่เป็นด้านไอทีอ่ะแน่นอนฮะ Gulf Energy มีไอทีอยู่ในมือแล้ว ขณะเดียวกันมี K-Bank ก็จะเป็นสายด้านการเงิน การที่มีการไปกระแสไปพูดบอกว่า ตัวแบงค์เนี่ยตัวคุณกัฟคุณตัว Gulf Energy เนี่ยปูทางไปเพื่อจะทำ virtual banking ถามว่า มันก็เป็นแนวคิดที่ไม่ผมว่ามันก็เข้าทางกันอยู่แต่ว่า virtual banking เองเนี่ยถามว่ามันมีเสน่ห์ไหมดีกว่า สำหรับผมเองถามว่ามีเสน่ห์ไหม ผมเฉยๆนะ virtual banking เนี่ยเฉยๆ หลายหลายที่ทำ digital lending เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ ที่อื่นอาจจะทำประสบความสำเร็จ หรือแม้กระทั่งที่อื่นๆที่เขาทำมาเนี่ยมันก็ประสบความสำเร็จแค่บางตัว เพราะว่าตัว virtual banking ผมตอนที่เขาประกาศแรกๆเนี่ยสิ่งที่มันเป็นจุดที่ทำให้ผมไม่สนใจ virtual banking เลยหรือมองว่า มันไม่ได้เสน่ห์ของเขาอะ คืออะไรไหมครับคือการดูแลเรื่อง NPL ของเขา virtual banking เนี่ยปัญหาการดูแลหนี้เสียน่ะจะทำยังไง ผมว่าอันนั้นเป็นประเด็น เหมือนการที่สมมติว่ากลับไปที่กัฟกับ K-Bank ที่บอกว่าถ้าเกิดจะให้ประเมินว่า เพราะ virtual banking หรือเปล่าผมว่า เขาคิดอย่างนั้น มันก็ใช่แต่มันอาจจะคิดได้แต่ว่า ผมว่ามันไม่ผมสำหรับผมเองผมมองแล้วมันไม่ได้เป็นอะไรที่
ค่ะ
ต้องรีบขนาดนี้ไปถึงเวลานั้นก็ได้นะถึงจริงๆคนเสนอไปหมดแล้วนี่
ค่ะ
virtual banking ถูกไหมครับคนทำเสนอตัวหมดแล้วนี่
ค่ะ มี True มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในส่วน
ใช่ฮะเสนอหมดแล้ว
พี่จำได้ไหมเวลาเราไปเปิดบัญชี Exchange นะฮะ
ครับ
ถ้าหากมี backup โดยแบงก์มันจะเปิดได้ง่ายถ้าเรามีบัญชีแบงก์แล้วเกี่ยวในกับ
ใช่ ใช่ใช่
Exchange ซึ่งอันนี้จะเป็นการต่อยอดของ
ใช่
Binance หรืออะไรสักอย่างหรือเปล่า
ได้ อ๋ออันนั้นเป็นไปได้ฮะถ้าอย่างนั้นเป็นไปได้ก็คือก็
อืม มันจะง่ายไงได้ลูกค้าเป็นล้านๆได้เลยอะไรปึ้ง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 
ต้อง ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้แต่ว่ามันก็คือการคือผมจะบอกว่าการทำแบบนั้นเนี่ยจำเป็นไหมจะต้องไปถือหุ้นกัน
ก็ถือแค่ 10%อ่ะ
คือ เออใช่คือคุณจะต้องไปถือหุ้นจริงๆมันก็เป็น partner กันธรรมดาก็ได้นะ
ค่ะ
<laughs> ไม่จำเป็นจะต้องถือหุ้นก็ได้ถูกไหมครับ คือมัน
ค่ะ
คือผมจะบอกอย่างนี้ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็นกัฟสมมุติว่าอาจจะเรียกว่าผมเป็นกัฟดีกว่า กัฟเอเนจีจะไปบริหารธนาคารคำถามที่ตามมาเลย คุณมี skill ตรงไหนไปบริหารธนาคาร ถูกไหมครับ
อืม
แล้วกัฟเองอ่ะ
ค่ะ
ความสามารถเฉพาะตัวของเขาก็คืออะไรผมว่านั่นคือกัฟต้องตอบคำถามว่าอุ้ยฉันจะไปบริหารธนาคาร เพราะผมบอกว่าการที่เขาไปซื้ออย่างนี้แล้วจะไปบริหารธนาคารอ่ะมัน
ค่ะ อืม
ใช่หรือ แต่ซื้อเพื่อจะจับมือเป็นพันธมิตรจำเป็นไหม คุณจำเป็นไหมต้องไปซื้อหุ้นเขาคุณก็แค่พันธมิตรธรรมดาก็ได้นะ มันไม่ใช่อะไรขนาดนั้นนะครับมันไม่เหมือนนะครับการที่เป็นพันธมิตรกับธนาคารเนี่ยกับการเป็นพันธมิตรกับบริษัทอื่นๆทั่วๆไปมันไม่เหมือนกันบริษัทอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นจะต้องถือหุ้นแต่ว่าธนาคารเนี่ยจำเป็นหรือที่คุณต้องไม่ต้องถือหุ้นเขา นะครับ
อืม
เป็นภาระไปหรือเปล่า <laughs> นะครับ
เออ อันนี้คือเราคุยตามภาษาเรานะแต่ภาษาเขาไม่รู้เขาเอาไปเพื่ออะไรก็ต้องติดตามกันเนาะได้ได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ่ะ คุยกันไปคุยกันมาตลาดหุ้นไทยจะกลับไปยืนได้หรือเปล่าเด้งเด้งนะพี่อุ๊ดนะ
ก็อย่างนี้ผมว่าสัปดาห์นี้มันมีสัปดาห์เยอะฮะมันเป็นเรื่องเยอะฮะมันวันที่หนึ่งคือสัปดาห์นี้มันสัปดาห์ปิดงบไตรมาสที่หนึ่งแล้วคนเชื่อว่าไม่มีอะไรเทรดแล้วแล้วก็หุ้นที่เล่นๆกันก็ขึ้นมาเยอะจะเห็นไหมครับว่าหุ้นแถวหลักของตลาดขึ้นมาอยู่สูงหมดเกือบหมดเลย
อืม
นะครับแล้วก็รอภาษีคุณทรัมป์ไม่มีใครกล้าแตะวันนี้วันสัปดาห์นี้โฟลฝรั่งเนี่ยเงียบแน่นอนเพราะเขาไม่มีใครเบสกับคุณทรัมป์อาทิตย์หน้าอยู่แล้วทุกคนจะนั่งรอดูหมดมันอย่างเนี้ยแค่ดูตรงเนี้ยอีกอันหนึ่งคืออภิปรายจริงอยู่
อืมอืม
เสียงในสภาเนี่ยมันขาดฝ่ายรัฐบาลมีเยอะไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากเลยค่ะตอบค่ะ ครับคำเดียวก็ได้แล้วเพราะอะไรเสียงคุณเยอะ
ต้องเถียงไม่ต้องเถียง
ไม่ต้องเถียงเลยไม่จำเป็นต้องเถียงเลยเพราะว่าเสียงคุณเยอะ เพราะฉะนั้นมันเขาตอบแค่นั้นก็ได้ไม่ตอบแบบประเภทอย่างที่ตอบคำถามคนอภิปรายคนแรกอะ ไปดูกันคนอภิปรายคนแรกคือใครคือไม่มีอะไรเลยไม่ต้องตอบอะไรมากมันแต่ว่าคนก็จะแบบเอ้ยเผื่อจะกระทบหุ้นอย่าลืมนะครับว่ามันมีหุ้นหลายตัวที่ อิงอยู่กับการเมืองอยู่ มันมีอะไรให้พูดแค่พูดถึงชื่อในสภาแค่นั้นน่ะหุ้นก็ตกแล้ว มันเนี่ยมันก็ทำให้คนอาจจะไม่กล้าที่จะยุ่งอะไรในเวลานี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตลาดผมไม่คิดว่าสัปดาห์นี้หุ้นจะไปไกลนะ สัปดาห์นี้เรียกว่า ประคองตัวเองได้นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ
ค่ะได้ค่ะอ่ะ
ครับ
งั้นคุณอยากฟังอะไรพี่อุ๊ดอธิบายก็สามารถฝากคำถามได้ ค่ะ ก็ มันจะมี เรื่องราวของหุ้น ที่ ส่วนใหญ่นะพี่อุ๊ดโบรกเกอร์เมืองไทยจะแนะนำก็มี
ครับ
AOT Advance BDMS CPALL คือหนีไม่หนีไปไหนแกหุ้น4ตัวนี้เนาะ
มันเป็นหุ้นทุนนิยมครับ แต่ผมจะบอกว่า AOT Advance BDMS มันเป็นหุ้นทุนนิยมที่หลาย
ค่ะ ได้
ๆ คนก็จะพูดถึง
ต้องมี
แต่ ต้องมีแต่ว่าพิมพ์นิยมเหล่านั้นน่ะผมจะพูดได้เลยว่า ต้องมาดูดีๆแล้วว่าอนาคตจะเป็นยังไงอย่างเช่นที่ผมเมื่อกี้ผมพูดถึงว่า ผมเริ่มมีความไม่ชัดเจนเรื่อง BDMS แล้วสรุปคุณจะโตไม่โตเนี่ย การที่มี co-payment เพราะฉะนั้น เราจะบอกได้ว่านักวิหรือโบรกเกอร์หรือนักวิเคราะห์จะมาบอกว่าเฮ้ย อย่างผมเองอ่ะ หลายคนจะบอกว่าผมเป็นคนที่ชอบ BDMS ใช่ผมชอบจริงๆแต่ว่าผมเริ่มประกาศไปออกไปเมื่อประมาณสัก2 อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วว่า ผมเริ่มไม่แน่ใจเพราะว่าผมรู้สึกว่าราคาหุ้นมันลงไม่หยุด และอีกอย่างหนึ่งคือไอ้คำว่า co-payment เนี่ย
อืม
ถูกพูดถึงมากแล้วผมก็ไปนั่งดูเอ้ยมันกระทบนะ นี่คือตัวหนึ่งตัวที่สองคือ AOT เนี่ยผมเองอะผมเฉยๆมาตั้งนานแล้วเพราะว่าอะไรวะมันไม่มี growth อันที่หนึ่งอันที่สองคือเขาทำมาระยะหนึ่งแล้วคือเขาไปช่วยคนไปช่วยคู่ค้า ทุกๆครั้งที่เขาไปช่วยคู่ค้าเนี่ยมันทำให้เงินเขาอะลดลง
ค่ะ
มันทำให้เงินเขาลดลงแล้วครั้งนี้ที่ไปช่วย
อ๋อ
King Power เนี่ยมันหนักมาก มันหนักมากเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันหนักปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ตัวกำไรของเขาที่ทุกคนเคยคาดว่ามันจะเยอะแยะจาก
ค่ะ
King Power เนี่ยมันจะหายไปเยอะเลยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันกระทบครับเพราะฉะนั้น หุ้นที่เป็นพิมพ์นิยมวันนี้ ลองไปสำรวจดูจริงๆดีๆครับว่าเขายังเป็นพิมพ์นิยมในวันข้างหน้าหรือเปล่าผมบอกได้เลยว่า
ค่ะ อืม
เอาหุ้นพิมพ์นิยมมา10ตัวในตลาดเนี่ยผมเชื่อว่าเหลือไม่ถึงครึ่งที่คุณสามารถที่จะลงทุนได้ด้วยความสบายใจ นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยกเว้นแบงค์นะยกเว้นแบงค์
นักลงทุน ค่ะนักลงทุนฝากคำถามในช่วงหน้าพี่สะดวกไหมฮะ
ได้ครับได้เลยครับ
ฝากคำถามว่าถ้ารัฐบาลซื้อหนี้คืนตามที่คุณทักษิณพูด จะมีผลดีกับหุ้นกลุ่มไหนแบงก์หรือไฟแนนซ์ค่ะ
โอเค
ช่วงหน้านะคะ
ได้เลยครับอันนี้ผมทำไปมั่งแล้วนะครับได้เลยครับเดี๋ยวเจอกันครับ
อ่ะ ได้ค่ะพี่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวในช่วง